บทที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้บำเพ็ญเพียรจากตระกูลเยี่ย เก๋อเทียนเหาเอ่ยอย่างแช่มช้า ตระกูลเยี่ย ตระกูลเยี่ยแห่งราชสำนักหรือ หลินอินผิงเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา สหายหลินรู้ไหมว่าใครส่งเขามา คาดไม่ถึงว่าจะเป็นอาวุโสแซ่หานของตระกูลเยี่ย และอาวุโสหานผู้นี้ก็มีหน้าตาคล้ายคลึงกับคนที่พวกเรากำลังตามหาอยู่เจ็ดส่วน เก๋อเทียนเหาเผยสีหน้าแปลกประหลาดออกมา มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ ทั้งสองเป็นคนคนเดียวกันหรือ คนผู้นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลเยี่ย หลินอินผิงเอ่ยถามด้วยความตกตะลึง เรื่องนี้ไม่ค่อยแน่ใจนัก คนที่ข้าค้นวิญญาณเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษที่ตระกูลเยี่ยจ้างวานมา แต่ทั้งสองใช่คนเดียวกันหรือ จะต้องเกี่ยวข้องกันแน่ มิเช่นนั้นจะส่งคนมาสะกดรอยตามเราอย่างไม่มีเหตุมีผลทำไม คนผู้นั้นคืออาวุโสของตระกูลเยี่ย เช่นนั้นก็ยุ่งยากหน่อยแล้ว เก๋อเทียนเหามีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย ทำไม ขุมอำนาจของราชวงศ์ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ข้าจำได้ว่าตระกูลเยี่ยไม่ใช่ตระกูลที่พรรคของพวกท่านเคารพหรือ เหตุใดพี่เก๋อต้องหวาดกลัวขนาดนี้ หลินอินผิงหัวเราะน้อยๆออกมา ตระกูลเยี่ยไม่ใช่ตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องพูดถึงฐานะราชวงศ์ของต้าจิน และมีชื่อเสียงว่าเป็นตระกูลอันดับหนึ่ง แม้แต่อาวุโสระดับก่อกำเนิดในราชวงศ์ก็มีมากกว่า หกเจ็ด คนแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษกลุ่มใหญ่ที่พวกเขาดึงมาเป็นพวก และขุมอำนาจที่แอบสนับสนุนโดยไม่มีผู้ใดรู้อีก กำลังที่แท้จริงของเขาน่าจะไม่ด้อยไปกว่าพรรคเทพเซียนใดๆเลย ถึงผู้บำเพ็ญเพียรที่สะกดรอยตามพวกเราเถิด ถึงแม้ว่าพลังยุทธของเขาจะไม่สูงนัก แต่ธงอาคมที่ใช้ก็มหัศจรรย์มาก หากไม่ใช่เพราะสหายหลินมีกระจกเสียงกังวาน พวกเราก็คงไม่มีทางพบได้ว่าคนผู้นี้กำลังทำตัวลับๆล่อๆอยู่ด้านหลัง เก๋อเทียนเหาถอนหายใจออกมาขณะเอ่ย ไม่เป็นไร เคล็ดวิชาที่ข้าฝึกฝนมุ่งเน้นไปที่จิตสัมผัส ข้ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ที่ย่านร้านค้าแล้ว แน่นอนว่าจึงใช้กระจกบานนี้สักหน่อย นับว่าคนผู้นั้นดวงตก เพราะมาปะทะกับข้าที่มีกระจกเสียงกังวานอยู่ในมือพอดี พี่เก๋อจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร พรรคของท่านยังคิดจะทำตามแผนของตำหนักข้าหรือไม่ ธิดาเทพเทียนหลาน ผู้นี้จ้องเขม็งไปยังเก๋อเทียนเหา แล้วตอบกลับอย่างราบเรียบ ฮึ ตระกูลเยี่ยมีขุมอำนาจที่แข็งแกร่งไม่น้อย แต่พรรคของข้าไม่ได้หวาดกลัวผู้ใด และยิ่งไปกว่านั้นยังเกี่ยวข้องกับสมบัติประจำพรรคของข้าและชีวิตของเหล่าอาวุโสผู้คุมกฎ ต่อให้คนผู้นั้นเป็นอาวุโสจากตระกูลเยี่ยจริงๆ พรรคของข้าก็จะให้ตระกูลเยี่ยมอบคนผู้นี้ ให้สหายโปรดวางใจ ตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว พวกเราไปเข้าร่วมงานซื้อขายกันก่อนเถิด เก๋อเทียนเหา เงยหน้าขึ้น มองไปยังจุดที่ไกลออกไป แล้วเอ่ยอย่างราบเรียบ พี่เก๋อกล่าวเช่นนี้ข้าก็วางใจ หลินอินผิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ทันใดนั้นทั้งสามก็กลายเป็นลำแสงหลีกหนีสามสายพุ่งจากไปจากตรงนั้น ทั้งสามคนกลับไม่รู้ว่าตรงที่เดิมหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจากไปไม่นานนับ จู่ๆก็มีลำแสงสีดำสว่างวาบขึ้น แถวแถวนั้น จากนั้นเงาร่างคนพลิ้วไหว ชายหนุ่มสวมชุดสีเขียวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างแปลกประหลาดตรงนั้น มองไปยังจุดที่ทั้งสามคนหายลับไปแล้ว หัวเราะอย่างเย็นชาออกมาไม่หยุด ที่แท้พรรคตาข่ายทมิฬและตำหนักเทียนหลานศักดิ์สิทธิ์ก็ร่วมมือกัน ก็ดี ไว้ชีวิตของพวกเจ้าเอาไว้ก่อนชั่วคราว ให้พวกเจ้าช่วยข้าหาเจ้าเด็กน้อยแซ่หานผู้นั้นออกมาแล้วค่อยว่ากัน ความแค้นที่ถูกไล่สังหารในปีนั้นข้ายังจำไม่เคยลืม เอ่ยพึมพำเสร็จแล้ว ร่างของชายหนุ่มพลันพลิ้วไหว แล้วสลายหายไปอีกครั้ง หานลี่กำลังอยู่ท่ามกลางลำแสงสีเขียว พลางมองสถานการณ์รอบๆด้าน แล้วหัวเราะอย่างขมขื่นในใจ เวลานี้เขาอยู่ในห้องโถงใหญ่ที่มืดสลัว ด้านในมีที่นั่งอยู่สี่ถึงห้าร้อยที่ ล้อมรอบที่ว่างกลมๆตรงกลางเอาไว้ สิ่งที่ทำให้ตกตะลึงก็คือ ตอนที่เข้ามาในที่แห่งนี้ ถูกผู้บำเพ็ญเพียรที่สวมหน้ากากคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่เข้าเวรอยู่ที่ประตู แปะยันวิเศษที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะลงบนตัว ร่างกายถูกลำแสงสีเขียวห่อหุ้มเอาไว้ทันที ร่างทั้งร่างพลันเลือนหาย ผลลัพธ์คือ ทั้งสองถูกส่งผ่านเขตอาคมส่งตัว ง่ายๆ จนมาถึงที่นี่ แน่นอนว่าหานลี่รู้สึกตะลึงงัน พิจารณาไปรอบๆด้าน พบว่าด้านในมีผู้บำเพ็ญเพียรนั่งอยู่ รอบๆด้าน ยี่สิบถึงสามสิบ คน บางก็ยืน บางก็นั่ง คนเหล่านี้ล้วนถูกลำแสงสีสันต่างๆ ห่อหุ้มเอาไว้ ไม่มีทางมองเห็นใบหน้าที่แท้จริงได้ หานลี่รู้สึกสนกสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่นั่งลงตรงมุมหนึ่งแล้ว ก็แผ่จิตสัมผัสไปหาคนคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ดูว่าสามารถมองทะลุผ่านลำแสงของผู้อื่นได้หรือไม่ ผลลัพธ์คือทำให้เขาตกตะลึง ลำแสงเหล่านี้ราวกับมีรูปร่างอย่างไรอย่างนั้น ไม่ว่าจิตสัมผัสจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ถูกต้านทานเอาไว้เบื้องนอกอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แผ่จิตสัมผัสที่แข็งแกร่งที่สุดออกไป แต่เดาออกว่าหากฝืนต่อไปก็ไม่ได้อะไรกลับมา หานลี่เปลี่ยนความคิดแผ่จิตสัมผัสไปรอบๆห้องโถงตามจิตสำนึก ผลลัพธ์ที่ได้คือ ทั้งห้องโถงดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากเขตอาคมประหลาดอันหนึ่ง เขตอาคมนี้ไม่ได้เผยความร้ายกาจออกมา แต่เขตอาคมทั้งเขตพลันแผ่กลิ่นอายวิญญาณออกมา และตอบสนองกับลำแสงต่างๆ ที่อยู่บนร่างของทุกคน หานลี่เองก็เชี่ยวชาญในเรื่องยันต์วิเศษและเขตอาคมอยู่แล้ว เมื่อขบคิดเล็กน้อยก็เข้าใจในที่สุด และอดที่จะเอ่ยชมว่าสุดยอดในใจไม่ได้ เห็นได้ชัดว่ายันต์วิเศษนี้สร้างขึ้นให้เหมาะสมกับเขตอาคมประหลาดประหลาดอันนี้โดยเฉพาะ เมื่อแปะยันต์เหล่านี้ไว้ ขอแค่เข้ามาในบริเวณของเขตอาคม ประสิทธิภาพในการอำพรางกายของยันต์ก็จะถูกกระตุ้นให้ใช้งานโดยอัตโนมัติ เช่นนั้นแล้ว จิตสัมผัสของผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่น ต่อให้แข็งแกร่งขนาดไหน ก็ไม่อาจต่อกรกับเขตอาคมทั้งเขตได้ นี่จึงทำให้ตัวประหลาดเฒ่าที่มาเข้าร่วมงานซื้อขายเหล่านี้ด้วยความสงสัย สามารถทำใจกล้าแลกเปลี่ยนสิ่งของกันอย่างไม่กลัวว่าจะเจอกับศัตรู หรือถูกคนเพ่งเล็ง เพราะสิ่งของที่นำมาแลกเปลี่ยน หานลี่พลันถอนหายใจออกมาด้วยความผ่อนคลายเช่นกัน แต่เดิมยังรู้สึกกังวลใจว่าผู้บำเพ็ญเพียรพรรคตาข่ายทมิฬจะมาเข้าร่วมงานซื้อขายด้วยเช่นกัน หลังจากวางจานอาคมในมือลงบนโต๊ะเบื้องหน้าแล้ว ก็นั่งลงบนเก้าอี้ พลางหลับตาทำสมาธิ เวลาค่อยๆไหลผ่านไป ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดที่ถูกส่งตัวเข้ามาในห้องโถงก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อหานลี่ลืมตาทั้งสองข้างขึ้น ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งห้องโถงไม่เพียงมีเกือบสองร้อยกว่าคน ตรงที่ว่างทรงกลมตรงกลางก็มีโต๊ะหยกสีขาว กว้างสองสามจั้งตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ หานลี่หรี่ตาทั้งสองข้างลง มองไปยังเบื้องหน้าโดยไม่ได้เปล่งคำพูดใด ๆ ไม่นานนัก รอบๆโต๊ะหยกสีขาวก็มีลำแสงวิญญาณสว่างวาบ เงาร่างคนที่ถูกห่อหุ้มด้วยลำแสงสีขาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังโต๊ะ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว สหายที่ควรมาก็มาถึงแล้ว หลังจากนี้งานซื้อขายเริ่มขึ้นแล้ว เงาร่างวัยกลางคนที่อยู่ท่ามกลางลำแสงสีขาว กวาดสายตาไปรอบๆ แล้วเอ่ยอย่างราบเรียบ จากนั้นเขาพลันสะบัดแขนเสื้อ ย่ามเก็บของตุงตุงสามสี่ใบก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะ ชั่วพริบตาสายตาของผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดที่อยู่ในห้องโถง พลันถูกดึงดูดความสนใจไป แววตาเผยความกระตือรือร้นออกมา งานซื้อขายครั้งนี้ยังคงเหมือนกับครั้งก่อนหน้า หลักๆแล้วจะมีวัตถุดิบที่ล้ำค่าเป็นหลัก สมบัติโบราณและสมบัติอาคมนั้น ถ้าหากหายากจริงๆ ก็นำมาซื้อขายในงานครั้งนี้ได้ ตามหลักเกณฑ์แล้ว วัตถุดิบที่พวกเราเสนอขึ้นมา จะใช้ศิลาวิญญาณประมูลไปได้เลย ราคาสูงเท่าไหร่ก็ได้ จากนั้นก็จะให้สหายแต่ละท่านเอาของมาแลกเปลี่ยนของกัน ทว่ามีอยู่เล็กน้อยที่ไม่เหมือนกับปีก่อน ในการซื้อขายของพวกเราครั้งนี้ ได้รับมอบหมายมาจากลูกค้ารายใหญ่ท่านหนึ่ง ต้องการนำสมบัติสำคัญมาแลก สมบัติสำคัญชิ้นนี้จะแลกกับของหายากไม่กี่ชนิดบนโลกใบนี้ ถ้าหากไม่มีคนมีวัตถุดิบเหล่านั้น จริงๆ ถึงจะประมูลด้วยศิลาวิญญาณ สหายทุกท่านจะมีวาสนาได้สมบัติชิ้นนี้ไปหรือไม่ ก็ต้องดูวาสนาของตนเองแล้ว เงาร่างคนท่ามกลางลำแสงสีขาวเอ่ยอย่างเชื่องช้า สมบัติสำคัญมันคืออะไรกันแน่ วัตถุดิบหรือว่ายาลูกกลอน หรือว่าสมบัติอาคม สหายบอกได้หรือไม่ มิเช่นนั้นจะได้ไม่เอาของที่เจ้าสิ่งนี้ต้องการไปแลกก่อน เพื่อจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ไม่รู้ว่าใครที่เอ่ยปากซักถามขึ้นอย่างกระทันหัน <laughs> ของสิ่งนี้ข้าใช้คำว่าหายากมาอธิบายได้เพียงเท่านั้น ส่วนจะเป็นอะไร สุดท้ายเราสหายก็จะรู้เอง ส่วนสหายที่กังวลผู้นั้นยิ่งไม่จำเป็นเลย ของที่สมบัติชิ้นนี้ต้องการแลกเปลี่ยน ถ้าหากเป็นผู้บำเพ็ญเพียงธรรมดาธรรมดา ได้ของชิ้นนี้มาก็จะเก็บไว้กับตัว ไม่มีทางเอาออกมาแลกเปลี่ยน เงาร่างคนหัวเราะเบาๆออกมา ขณะเอ่ยประโยคเหล่านี้ ดูยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก แน่นอนว่าจึงทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งห้องโถงเกิดความวุ่นวายขึ้น อดที่จะรู้สึกอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ แต่กลับไม่มีผู้ใดซักถามอะไรให้มากความ เวลานี้เงาร่างคนที่อยู่หลังโต๊ะหยก พลันคว้าย่ามเก็บของเบื้องหน้าขึ้นมาใบหนึ่ง จากนั้นลำแสงสีดำพลันสว่างวาบ สิ่งที่ภายนอกเหมือนลูกพุทราแต่กลับเปล่งแสงสีดำออกมาจากใจกลางปรากฏขึ้น พุทราทมิน บังเอิญเกิดบนหลุมศพของคนที่เกิดวันเดือนปีทมิฬ สามร้อย ปีถึงจะออกผล จากนั้นก็ใช้เคล็ดวิชาลับ ใช้จิตวิญญาณที่โกรธแค้นหลอมขึ้นมาอีก สี่สิบเก้า วัน พุทราทมิฬ ผลนี้สามารถกินเข้าไปได้โดยตรง และก็สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงยาได้ เปิดประมูลที่ หนึ่งแสนศิลาวิญญาณ ทุกครั้งที่ประมูลจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ศิลาวิญญาณ เงาร่างคนเพิ่งจะเอ่ยปาก ก็ทำให้หานลี่ตะลึงงัน แสนสองหมื่น แสนสี่หมื่น แสนสี่หมื่นห้าพัน ศิลาวิญญาณ ชั่วพริบตา พุทราทมิฬที่แม้แต่หานลี่ก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็ถูกประมูลด้วยราคาที่สูงจนน่าตกใจ คนที่เรียกราคานั้นแทบจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่รอบกาย มีลำแสงสีดำและเทาสองสีนี้ ดูแล้วคงจะเป็นของสำคัญสำหรับคนที่อยู่พักสายมาร สุดท้าย พุทราทมิฬ ผลนี้ก็ถูกคนประมูลด้วยราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ศิลาวิญญาณ เหล็กโลหิตตะวัน ใช้จิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขึ้นไปสามคน ที่ฝึกฝนเคล็ดวิชาธาตุเพลิง หลอมขึ้น เป็นวัตถุดิบหลอมสมบัติอาคมเพลิงทมิฬที่หายาก เปิดประมูลด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ศิลาวิญญาณ ทุกครั้งที่เรียกราคาจะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่น เงาคนในลำแสงสีขาวรอจนได้เงินจากคนที่ประมูลพุทราทมิฬมาแล้ว และนำของประมูลจากไป ชั่วพริบตาในมือก็มีวัตถุลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวครึ่งชือ ปรากฏขึ้นก้อนหนึ่ง มันมีสีแดงโลหิตตลอดทั้งชิ้น แผ่ไอร้อนชาออกมาจนทั่ว หนึ่งแสนแปดหมื่น ศิลาวิญญาณ สองแสน สิ่งนี้เป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่หานลี่เคยได้ยินมาบ้าง ถึงแม้ว่าคนที่เรียกราคาจะมีไม่มากนัก แต่คาดไม่ถึงว่าแต่ละคนจะร่ำรวยและไม่ยอมแพ้ ง่ายๆ คาดไม่ถึงว่าจะถูกคนประมูลด้วยราคา สองแสนห้าหมื่น ศิลาวิญญาณ หญ้าผีอาฆาต สมบัติที่ชื่อของมันฟังดูแล้วเต็มไปด้วยไอมารปรากฏออกมาทีละชิ้นชิ้น และถูกคนที่ต้องการมันประมูลด้วยราคาที่สูงลิบ เทียบกับงานประมูลแล้วคนละเรื่องเลย จริงๆ หานลี่ควานหาย่ามเก็บของที่ข้างเอว อดที่จะหัวเราะอย่างขมขื่นในใจไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขากังวลว่าศิลาวิญญาณในย่ามของเขาน้อยไปหน่อยหรือไม่ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าก่อนที่จะทำการแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน จะสามารถใช้ศิลาวิญญาณประมูลวัตถุดิบได้ก่อน แต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะมีของที่ล้ำค่าขนาดนี้ปรากฏตัว แต่ราคาของศิลาวิญญาณก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แค่ยกตัวอย่างของที่จะประมูลออกมาสักชิ้นก็เหนือกว่าของในงานประมูลใหญ่แล้ว ยางหยก ต้นไม้วิญญาณฟ้าดินจะให้ยางหยกพันปีครั้งหนึ่ง เอาไว้หลอมสมบัติอาคมที่มหัศจรรย์ และเป็นวัตถุดิบในการหลอมหุ่นเชิดที่ยอดเยี่ยมที่สุด เปิดประมูลที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ศิลาวิญญาณ ทุกครั้งที่ประมูลจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หนึ่งแสนห้าหมื่น เมื่อเงาร่างคนที่อยู่ท่ามกลางลำแสงสีขาว หยิบของที่มีรูปทรงเหมือนยางพาราสีขาวออกมา หานลี่ที่แต่เดิมไม่ได้ใส่ใจอะไร ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น และเสนอราคาออกไปอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย